สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็หลังจากที่ว่าเสร็จสิ้นงานเมื่อคืนนี้แล้วเฮาก็จะพามาทัวร์น้องหิวกับน้องเต้เนาะค่ะก็สองมื้อเนาะค่ะที่บ่ได้ทัวร์กับน้องหิวกับน้องเต้เพราะว่าแม่ต้อยก็คายากเนาะค่ะไปค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยจะพาไปทัวร์กับน้องหิวน้องเต้ว่าน้องหิวน้องเต้สิอยู่จั่งใดเนาะค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งไปชมน้องหิวกับน้องเต้นำกันเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าสองมื้อเฮาบ่ได้อันนี้เนาะพี่น้อง ตาเอ ฮัลโหลฮัลโหล อันน่ะแล้วหิวจอมซน หิว เต้เต้ เต้ อะไรอะไรบักหลาเล่มเลข่อยห้องก็ออกมาจากบ้านพี่น้อง อะไรเล่มเลเล่มเลเล่มเล น่ะเล่มเล อะไร สวัสดีครับสวัสดีน้องเต้ครับอะไร น้องเต้ทำมาเลย สองมื้อบ่ได้พ้อกันพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันเนาะค่ะหลังจากที่ว่ายาก เวียกยากงานที่ว่า ไลฟ์สดเนาะค่ะเฮาก็เตรียมการเตรียมงานกันก็บ่ค่อยได้จะได้พ้อกันกับน้องหิวน้องเต้เพราะว่า บ่ค่อยได้ปล่อยเพิ่นเนาะค่ะก็จะขังเพิ่นไว้เพราะว่าเพิ่นออกมารบกวน <laughs> รบกวน ที่ชุมชนอะเลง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 บ้านั่นน่ะพอน่ะ ดื้ออีกคือเก่า ก็ขอโทษขออภัย FC ทั้งหลายเนาะค่ะว่า บ่ได้ลงน้องหิวให้พี่น้องเบิ่งมาได้สองมื้อแล้วเนาะค่ะ ยืดเอามายืดยืดยืด อะไรยืดยืด เบิ่งคุณชายเต้ข่อย ลูกชายข่อยคือสุขุมคัก ส่วนน้องหิวกะ เดือ เดือ เด้อ ฮัลโหลฮัลโหล คุณชายลาข่อยสมอ มามาแม่จะปล่อยมา ไผจะออกก่อนกันอะไรอย่างนี้ เปิดนะเปิดกันนะเปิดกันนะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะตีนเพิ่นตะคุยก่อนหมู่เลยเอา เอาเอาเอา แกล้งจอมซนกันพี่น้อง แกล้งจอมซนค่ะ จะเปิดเปิดเปิดเอากลับกลับน่ะ อาลาเตเทมเล อาลาเตเล่มเลเล่มเลเล่มเล เอาเอา เอาแล้วเอาเลยเอาเร็ว เพื่อนอะออกมากะส้นคือเก่าดื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง ดื้อคือเก่า เล่มเล อาลาสิไปใส่ เต้สิไปใส่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อะล่ะอะล่ะ อะล่ะ อะไรเลยอะล่ะ เพิ่นได้ออกมาแล้วเพิ่นก็นี่ ข้าก็สิ เฮาก็จะมาพ้อลุงเนาะค่ะพ่อลุงทำความสะอาด ลุงทิศค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
กำลังทำความสะอาดครับข้างล่างก็เฮ็ดมาแล้วล่ะแต่ยังข้างบนบัดนี้
ค่ะ
ยังอีกหลายเติบอยู่เที่ยวที่แล้ว
ค่ะ แกไปถิ่มจักเที่ยวละพ่อลุงนี่
แกไปสองเที่ยวแล้วแต่เช้ามื้อนี้
ค่ะ
แกไปถึงสองเที่ยวแล้วยังอยู่ครัวใหญ่บ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่
อ่ะสมเกียรติมานี่ สมเกียรติ
อยู่ครัวใหญ่คือสิประมาณเที่ยวหนึ่งคือสิเบิดอยู่บ่จัก
ค่ะ สมเกียรติมาสมเกียรติ ค่ะ โอ้ยสมเกียรตินี่มาพาวงประจำเลยมาพี่เต้เฮา เต้มาพี่เต้เฮามา อะไรเต้เต้อะไรเต้เต้นี่เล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 ่เต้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 มาพี่เฮา เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาไปอย่าพาไป นะเหี่ยวไปจ้อย สมเกียรติเนี่ยว้าย มาหามัวละมาต่อยนี่ตะมัว น่าล่ะว่าคือบักลาเต้ข่อยละอะลาเต้แม่อะลาเต้แม่อะลาเต้แม่ก็เร็วก็เร็วก็เร็ว เพิ่นนี่มาพาบ้งประจำเลย พาวงประจำเลย ไปแล้วคุณชายข่อยออกไปแล้วพี่น้องเหลือแต่คุณชายเต้ ย่ำย่อยย่ำย่อยอยู่นี่แล้ว ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่ว่าแล้วงานแล้วเนาะค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านรถเครื่องเสียงรถหยังเพิ่นก็จะกลับ บ้าน เนาะค่ะ ก็สิเหลือประมาณจั่งซี้ก็สิ โอ้ รถจอดเต็มเลย แต่บรรยากาศ เก็บงานแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น รถจ้าเล้งพ่อลุงทิศเนาะค่ะเพิ่นก็จะ เก็บขยะไปถิ่มยามเช้ามาก็มีแต่เพิ่นล่ะค่ะซอยเก็บซอยหยังไปอะไรเล่มเล อะไรเล่มเลอะไรเล่มเลทำบ่ลูก โอ้ยบ่ได้พ้อกันสองมื้อ <laughs> บ่ได้พ้อกับบักหลาสองมื้อแล้วก็ล่าเลยรูปหล่อรูปหล่อ บักหลาคือรูปหล่อแท้นะชื่อ อะไร <laughs> เอ้ยว่าแม่นสร้างอโลดหน้าเพิ่นน่ะเฮ็ดตุบงบอยู่ หน้าเพิ่นเฮ็ดตุบงบอยู่ว่าแม่นสร้างพี่น้อง อยู่หั่นล่ะ อย่าแม่นหมุนแม่ให้หยังบัดเอ้า <laughs> นอนละพี่น้อง นอนละ ว้ายคือนอนเป็นตะลิตนแท้นะสัว อ่ะนอนลงนอนลงนอนลงหลานนอนลง นอนลงเร็วอ่ะฉันนอนลงอ่ะนั่ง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 มีแต่สิมาหมุนแม่โลด แล้ว หลาเล่มเลทำบ่หลาเล่มเล หลาเล่มเลเล่มเลเล่มเล นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงไว้ มันก็เข้ามาใกล้แม่ก็มาสิทายให้เห็นเนาะ เออนั่งลงหันล่ะ บักลาจะไปไสครับปล่อยออกมาแล้วบักลาจะไปไส คุณชายเล่มเลข่อย อะเลเล อะไรอะไรใช่ละใช่ละเออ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 อะไรเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  อะไร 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 อะไรอะไร เอามวนเข้าไป อย่ามาเฮ็ดจุดแม่เด้อ คุณชายดื้อค่ะ ทางนั้นไฟทางนั้นก็กำกายไฟทางลูกนักดนตรีเพิ่นก็กำลังเตรียมตัวจะกลับกันเนาะค่ะ ลาเล่มเลทำบ่ อาลาเล่มเล จอมส้นข่อยไปใส่บุนี่ จอมส้นหนีเลย ลามากินข้าวมา โอ้ เต้กินอยู่บ่อาหารเนี่ย อันนี้นี่พี่ กินอาหารนะพี่น้องเนาะ เรื่อยๆมาลากิน สมเกียรติ มาจังซี่ล่ะพี่น้องคันเห็นกันบ่ได้เป็นจังซั่นล่ะจังว่าแม่ต้อย บ่ค่อยได้ถ่ายลงเพราะว่าเพิ่นก็ออกมาคันเขามาแล้วก็จะบ่ถือกันกับน้องสมเกียรติมานี่มา สมเกียรติ มา พี่มาหา คุณชายเต้พี่แล้วมาพี่ เขามาแล้วก็มาตะบันกันจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่ค่อยถือกันมาเนี่ยสมเกียรติ สมเกียรติมาเนี่ยมา เบิ้ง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 แม่ตีเบิ้ง เออ พ้อกันบ่ได้พี่น้องพ้อกันกันมีแต่สิตะบันกันซุมื้อบ่ค่อยถือกันค่ะ บ่คือคุณชายเต้ข่อย คุณชายเต้ข่อยจังดื้อเอ้ยจังบ่ดื้อสมเกียรติอย่า คันเขามาหากันแล้วเป็นจังซี่แล้ว พุ่น คือคุณชายเต้เปียง จอมซนกับจอมขมังเฮ็ดให้ตั้งแต่กันบ่คือคุณชายข่อยคุณชายข่อยจังมาพี่เต้เต้มาพี่ล่ะมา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 หลาเล่มเลเล่มเลเล่มเลกินอาหารอิ่มแล้วพี่น้องพลายไปสายบัดนี้ไปแล้วพี่น้องกินอาหารอิ่มแล้วไปแล้วค่ะ ค่ะกะแม่ต้อยกะบ่มีหยังหลายเนาะค่ะหลังจากที่ห่างหายกันไป2มื้อแม่ต้อยก็จะบ่ได้ค่อยได้ลงน้องหิวค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่ต้อยก็จะไปเฮ็ดภารกิจอย่างอื่นมื้อคืนนี่ง่อมพี่น้องง่อมเลย งานวันเกิดผู้ใหญ่บ้านง่อมหมดลูกน้องง่อมหมดแม่ต้อยก็เพิ่งจะมาปล่อยน้องเนาะค่ะเนาะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะกะคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่กับแม่ต้อยกับน้องหิวน้องเต้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ต้อยคือเก่าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่บ่ข้ามโฆษณาแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ